สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีคุณชนะค่ะ
สวัสดีครับคุณชิสา
มากัดให้สะบัดกับเราสองคนในคู่กัดสะบัด
คู่กัดสะบัดข่าวเอาละมาเจอกับเราสองคนแบบนี้นะครับผมชนะและคุณชิสาช่วงเวลาดีๆที่น่านอน
โอ้ยอย่าเพิ่งนอน
15:30 น.
ค่ะ
หลายๆคนออกกินอิ่มกินเยอะถ้าใครซัดข้าวเหนียวส้มตำไปแล้วก็โอ้รับรองโอ้ยมีตาลอยตาลอย
โอ้โห <laughs> เคลิ้ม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 ก็เป็นไปได้แต่อยากให้มาดูเราเพราะว่าเรานี่ฉูดฉาดตลาดแตกมากพูดเลย
มีหลับแน่ โอเคผมชอบความฉูดฉาดตลาดแตกนี่แหละคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะส่งข้อความ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
Line มาคุยกับเราได้ด้วยเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรานะมันหลากหลายฮะมีเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
สะบัดข่าวเด็ด
ไปติดตามความคืบหน้าคดีคุณแตงโมครับทนายอัจฉริยะไลฟ์สดแฉ1 ใน 5รับสารภาพหมดเปลือก
แกร็บปะทะแท็กซี่เจ้าถิ่นโดนล้อมรถรับลูกค้าแต่โดนห้ามงานนี้เถียงกันลั่นรถ
นาทีชีวิตกระบะซิ่งมาเร็วอัดกับเสาไฟฟ้า เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว โอ้โหคุณผู้ชมส่งข้อความ Line มาน่ารักมากเขาบอกว่าโอ้ยเจอคุณชนะเจอคุณชิสาช่วงบ่ายนี่โอ้โหเรียกได้ว่ามีแต่คนชื่นชอบ
ถูกอกถูกใจ
ชาวบ้านที่เขาอยู่บ้านข้างๆตะโกนมา
บอกว่า
เปิดทีวีเบาๆหน่อยคนจะนอน <laughs> สงสัยเสียงเราดัง
<laughs> เปิดดังเผื่อเพื่อนบ้านได้ดูพร้อมหน้าพร้อมตากัน
<laughs> เอางี้ตื่นขึ้นมาเถอะจะได้มาติดตามข่าวสารกันนะคุณชิสาเนาะ
เนาะ โอ้วันนี้บอกเลยว่าข่าวแต่ละข่าวนี้เด็ดๆทั้งนั้นเรื่องที่คุณผู้ชมตามอยู่ก็มี
ครับแต่มาที่เรื่องแรกกันก่อนนะครับที่จังหวัดสกลนครฮะกลุ่มวัยรุ่น
ค่ะ
ยกพวกกันมาเป็นสิบกะจะมาทำร้ายคู่อริถึงที่บ้านแต่สุดท้ายคุณยายออกมาห้ามยายแกใจเด็ดมากครับ
ตำรวจไว้ มาต้องลงไปมาต้องลงไปเลยหาตำรวจเลย โทรแจ้งตำรวจเลยเมาไปโทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งตำรวจ โทรแจ้งตำรวจเลยมันต้องบุกมาเทียบมานี่
นี่
โอ้โห
เห็นไหมวัยรุ่นครับมากันเพียบเลยฮะเขาบอกว่าอาวุธครบมือเลยนะแล้วมากันเป็น10
ค่ะ
คนบุกมาถึงหน้าบ้านของคู่อริตะโกนท้าทายเลยออกมาเด้ออกมาเด้
โอ้โห
แต่จริงออกมาเด้ออกมาเด้
เฮ้ย
พูดแบบน่ารักน่ารักหน่อยก็มาดิครับก็มาดิครับ
โอ้โหท้ากันอย่างนี้เลยนะ
เอาแบบนั้นนะแต่อย่างนี้ชื่นชมคุณยายก่อนเห็นไหมในคลิปเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งคุณยายท่านนี้แหละครับใจถึงพึ่งได้ลุกขึ้นมาห้ามปรามวัยรุ่นพวกนี้ออกหลานเอ้ยใจเย็นๆกลับบ้านไปเถอะลูกถ้ายังไม่กลับแล้วก็เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
ค่ะ โอ้ นี่ไง เหล่าแก๊งเหล่านี้ก็เลยขับรถแยกย้ายกันไป
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านดงต้องอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครนะคะ
ครับ
แต่คือชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ยเขาบอกโอ้โหไม่สบายอกสบายใจที่เห็นเหตุการณ์แบบนี้
อืม
ไม่รู้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีวัตถุประสงค์อะไร
เออ
ต้องการอะไร
เออ
ก็เป็นห่วงความปลอดภัยของลูกหลานนะคะ
นั่นไง
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ทางตำรวจนั่นแหละมาช่วยตรวจสอบแล้วก็ห้ามปรามหน่อยนะคะ
เออ เออยังดีนะยังเกรงใจไม่ได้เกรงใจยายเขานะเกรงใจตำรวจเพราะตะโกนไปไงบอกเดี๋ยวจะแจ้งตำรวจ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
วัยรุ่นกลุ่มนี้ก็เลยยกพวกกันกลับแต่ตะโกนไว้นะเอาฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้ยรีบมาเอานะ
<laughs> ไม่ได้สิเล่าแบบนี้เหมือนขำๆแต่เป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่ภาครัฐที่เกี่ยวข้องต้องมาดูแลกันหน่อยแล้วล่ะ
ไม่ ก็นั่นน่ะสิถ้าเกิดยายไม่ปรามอ่ะจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเกิดวันหลังยายไม่อยู่อีกแล้วมาอีกจะเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ใช่ครับ อืม นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เหมือนกันนะเอาไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะคุณผู้ชมงานที่เถียงกันอีกแล้วระหว่างแกร็บกับ
อืม
พี่แท็กซี่เจ้าถิ่นที่พัทยา
อ๋อปัญหาคลาสสิกเลย
คือ นั่นน่ะสิพี่แกร็บเนี่ยนะคะเขารับลูกค้าต่างชาติแต่ว่าพี่แท็กซี่เจ้าถิ่นบอกไม่ให้ไปไม่ให้ไปงานนี้ก็เลยเถียงกันลั่นเลยค่ะ
ผมรับผ่านแอปพี่ผมรับผ่านแอป
ไม่มีใครเคยไปกด ก็นั่นแหละพี่รถเราก็แย่กันอยู่ก็รู้อยู่
ไม่แล้วรถป้ายดำนี่เพียบเลยนี่พี่วิ่งทั้งแอปทั้ง Grab ทั้ง Bolt เนี่ยแล้วเนี่ยผมวิ่งผ่านแอปเนี่ยผมไม่ได้มาเปิดไฟว่างมาวิ่ง
แล้วจะให้ผมไปทำไงอ่ะผมไปไล่จับเขาทุกคันอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วพี่พอเห็นผมเป็นป้ายเหลืองพี่จอด
ไม่ผมขอความร่วมมือกับพี่เฉย
ยังไงต่อพี่
Hallo.
เอางี้พี่ให้เกียรติรถแท็กซี่ใน พัทยาหน่อยนะ
Die sind hier, also erst habe ich,
พี่มาวิ่งรับแก๊บรับแอปรับ
also ich habe
โบรับอะไร
geordert, ne, und er wusste nicht wo.
หากินในพัทยาหรือจ๊ะ
Und jetzt diskutiert
ห้ามไม่ให้หากินใช่ไหมเอาแจ้งชื่อ
ให้เกียรติ
พี่มาหน่อยพี่
er hier mit anderen wegen irgendeinem Scheiß, dass er
โอ้ยผมอยู่นี่ พี่ไม่ต้องไปนั่นเลย
พี่คุมอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เอาไป
hier mich nicht abholen kann
อะไรนะ
พี่คุมอยู่ ที่นี่ใช่ไหม
und sowas.
ใช่ใช่ ผมอยู่ที่นี่แหละหากินอยู่ในพัทยาแหละ
Aber ich komme gleich.
ห้ามใครมารับเลยใช่ไหม
มันรับก็ให้มันถูกที่ให้มันถูกที่ถูกทางไม่ใช่มาวิ่งมาหาถ้าพี่อยากหากินที่นี่เอารถพัทยาวิ่งเลย
เจ้าของห้างเลยใช่ไหม
เข้าใจไหม
แล้วรถป้ายดำในพัทยาพี่จัดการไง
พี่จอดเลยจอดข้างหน้าเราคุยมากเลยจอดเลย
ผมจะจอดยังไง
Gleich nach Hause. Ich
เอาจอดเลยจอดเลย
ผมจะจอดทำไมล่ะพวกพี่เยอะอะ
ถ่ายรูปมา
ถกเถียงกันแบบเนี้ยเหมือนจะคุยกันดีๆ
ค่ะ
ผมรับผ่านแอปพี่ผมรับผ่านแอป
แต่ลักษณะอุ้ยเดี๋ยว ถ้าคุยไปยาวกว่านี้ผมว่าเดี๋ยวมีเรื่องแน่นะ
อาจจะมีเรื่องได้นะเพราะว่าอะไรก็เรื่องปัญหาคลาสสิกละค่ะ
ไม่แล้วรถป้ายดำนี่เพียบเลยนี่พี่วิ่งทั้งแอปทั้ง
รถแกร็บที่มารับลูกค้ากับเจ้าถิ่นที่เขารับอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
Grab ทั้ง Bolt เนี่ย
อืม
มีปัญหากันตลอดแล้วคุณผู้ชมงานนี้ลูกค้าผู้หญิงชาวต่างชาติเนี่ยก็คงจะอึดอัดใจพอสมควรเพราะนั่งอยู่ในรถต้องให้คุณชนะ
เอาถ้าเป็นชาวต่างชาติเอาฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องก็งงกันสิ
แต่เขาก็คงจะรู้สึกไม่สบายใจนะพูดอะไรกันเถียงอะไรกันแบบเนี้ย
เออ ครับ
ซึ่งคลิปนี้นะคะเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ return part 3นำมาโพสต์เอาไว้ค่ะแล้วระบุข้อความบอกปัญหาที่ยังเป็นปัญหาขนาดมีผู้โดยสารนั่งอยู่ในรถเนี่ยยังไม่ปล่อยผ่านกันเลย
อืม เอางี้ละครับใครเนี่ยที่ได้ดูคลิปนี้ชาวเน็ตเขาก็ไปคอมเมนต์กันเยอะแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจริงหรือไม่แต่ลักษณะเนี่ยเขาคอมเมนต์เอาไว้แบบนี้ว่า บางคนจะมาขึ้นแท็กซี่ตรงนี้แหละที่บริเวณหน้าห้างนี่แหละแต่แท็กซี่เขาไม่กดมิเตอร์ไงเขาจะรับเฉพาะราคาเหมา
นะ
ซึ่งมันแพง
โอ้โฮ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหา
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องพอเรียกผ่านแอปก็ไม่ได้อีกเพราะเจอกับเจ้าถิ่นเนี่ยแหละไม่ยอม
เออ ค่ะ
โอ้ก็กลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นการบีบทางเลือกให้กับคุณลูกค้าต้องนั่งแท็กซี่ที่อยู่บริเวณหน้าห้างเฉพาะเท่านั้น
โอ้โฮมันลำบากใจสำหรับลูกค้านะสำหรับคนที่รับบริการ
เอาแต่อย่างนี้เราก็เข้าใจทั้งสองฝั่งนะสองฝั่งสองฝ่ายเนี่ยเพราะฉะนั้นผมว่าบางที
อืม
เจ้าหน้าที่ภาครัฐหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่าจะเป็นตัวกลางที่ดีที่สุดในการที่จะแก้ไขปัญหานี้
ค่ะ หรือหน่วยงานไหน ที่จะช่วยจัดการหน่อยปัญหาเนี้ยนะคะเพราะว่ามันก็ยังคงเกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆไม่ใช่แค่พัทยาด้วยนะกรุงเทพเราก็เยอะ
มันหลายๆที่ คือต้องยอมรับว่าการเรียกรถบริการสาธารณะผ่านแอปพลิเคชันมือถือเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ทุกวันเนี่ยใครๆเขาก็ใช้กัน
ก็นิยมกันมากขึ้น
เอาเพราะฉะนั้นอันนี้ผมลองเสนอเล่นๆนะหน่วยงานภาครัฐกรมการขนส่ง
มันสะดวก ว่า ค่ะ
คุณลองทำแอปลงมาไหม
แอปของกรมการขนส่งเลย
แล้ว ของภาครัฐเองเลย
เออ
แล้วก็ให้จดทะเบียนแท็กซี่ทุกคันหรือว่ารถสาธารณะที่จะสามารถเรียกรับบริการได้ผ่านบริการโทรศัพท์มือถือเนี่ย
คือแอปเดียวเนี่ยเรียกกันทั่วไทยทั่วประเทศว่าอย่างนั้น
ผมอาจจะคิดแบบง่ายๆนะแต่ถ้าทำแบบนี้ได้ไอ้ปัญหาแบบนี้อาจจะน้อยลง
เออ ก็อาจจะช่วยได้แต่เชื่อว่านะภาคเอกชนเองก็คงมีแนวทางในการช่วยแก้ปัญหาถึงมีแอปออกมาเยอะแยะมากมายแต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ร่วมมือหรือไม่ได้ทำแอปร่วมกับแอปนั้นตลอดไงก็คือยังมีข้อที่เป็นจุดช่องว่างอยู่
ครับ จริง ครับ
อ่ะค่อยว่ากันต่อแล้วกันนะคุณผู้ชมส่วนผู้โดยสารเองก็เรียกว่าใจร่มๆไว้แล้วกันนะคะมาดูอีกเรื่องหนึ่ง
มาเรื่องนี้กันบ้าง โอ้โหหัวร้อนเลย
โอ้ยสุดๆเลยค่ะหิว
เรื่องของการปักหมุดผิดที่
สั่งอาหารไงแล้วให้ไรเดอร์มาส่งค่ะแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อไรเดอร์มาส่งผิดที่ก็เป็นปัญหาแบบนี้สิคะ
คุณเรื่องอะไร
ลุงมีปัญหาอะไรคะ
ผมมีปัญหาอะไรผมไม่มี
อันนี้คือลุงมีปัญหานะนี่
อะไรวะผมนี่ไม่คุณอย่าซีซัวนะผมไม่ใช่ว่าผมไม่มีอะไรเลยนะ
ก็แล้วแต่คุณค่ะ
คุณอย่าดูถูกกันนะผมไม่ราชการนะ
ก็แล้วแต่คุณ คุณเป็นข้าราชการอะไรคะ
เฮ้ย
ทำไมคุณต้อง
คุณจะหาเรื่องถ่ายรูปเพื่ออะไร
เป็นแบบนี้
ปิดเดี๋ยวนี้ไม่งั้นหยุดเลยงั้นหยุดวันนี้
ถ้าดูแต่คลิปงงแน่นอน
ค่ะ
อยู่ๆเอ๊ะมีปัญหาอะไรยังไงเพราะเถียงกันจนมันเริ่มจะบานปลายแล้ว
แล้ว มันเป็นเรื่องอะไรไปอย่างอื่นแล้วอะ
ครับเอ้าเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับผู้ที่ใช้ Facebook รายหนึ่งที่ชื่อว่าของขวัญอันมีค่าแกโพสต์คลิปไรเดอร์คนเนี้ยแล้วก็เล่าเหตุการณ์ว่าก่อนหน้านี้เธอได้สั่งอาหารผ่านแอปพลิเคชันแล้วเธอดันปักหมุดผิดก็ทำให้ไรเดอร์น่ะไม่พอใจ
อ่า
แต่เธอยืนยันว่าเธอขอโทษแล้วแต่ยังถูกไรเดอร์คนนี้ด่าทอด้วยถ้อยคำที่หยาบคายต่างๆนานาแล้วไม่ยอมจบ แถมยังยื่นบัตรข้าราชการออกมาลักษณะเหมือนประมาณว่ามาข่มขู่เธอว่าอย่างนั้นนะ
ว่าเขาไม่ใช่ไรเดอร์ธรรมดานะมีอาชีพประจำนะ
ลักษณะแบบนั้นแล้วเธอยังบอกอีกนะว่าคุยไปคุยมาสุดท้ายเหมือนไรเดอร์คนนี้จะพยายามใช้หมวกกันน็อกทำร้ายเธอด้วย
โอ้โห เนี่ยข่มขู่กันแล้วนะ
เหตุการณ์เนี้ย เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับคุณชิสาเจ้าของคลิปบอกว่าโอ้เจอแบบนี้เนี่ยน่าตกอกตกใจแล้วพอเธอโพสต์คลิปนี้ลงไปเฮ้ยมีบางคนมาคอมเมนต์บอกก็เคยเจอพฤติกรรมของไรเดอร์คนนี้แบบนี้เหมือนกันเลย
ค่ะ ส่วนชาวเน็ตคนอื่นๆเนี่ยก็แสดงความคิดเห็นกันหลายแง่มุมนะคะเพราะมองว่าต่างฝ่ายก็มีส่วนผิดแหละ
ใช่
หรือบางคนก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นที่แอปพลิเคชันก็ได้
มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นนะบางทีอ่ะ
เรื่องของการปักหมุดเรื่องของ location ที่มันคลาดเคลื่อนนะคะบางทีเราคิดว่าเราอยู่บ้านแล้วเราปักหมุดบางทีมันเคลื่อนไปหลังบ้านเราไปตรงหลังซอยแบบเนี้ย
จริง
นิดหน่อยก็เข้าใจผิดได้แต่หลายความคิดเห็นเนี่ยก็บอกว่าไรเดอร์ก็เป็นอาชีพบริการก็ควรจะใจเย็นๆเอาไว้ก่อนอย่างน้อยก็คือเราก็ต้องส่งของให้ลูกค้าถึงที่ผิดพลาดยังไงก็ต้องค่อยๆคุยกัน
บอกไว้แบบนี้ละกันไรเดอร์หลายๆสี
ค่ะ
<laughs> หลายๆบริษัท
เขาดี อยู่
<laughs> จริงๆเขานิสัยดีนะ
ใช่ลูกค้าเองหลายคนก็ดี
ใช่แต่ก็จะมีบางครั้งบางคราวที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เอางี้ละกันถ้ามีเรื่องของการเข้าใจผิด
ค่ะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัยจะดีกว่านะครับ
ใช่ค่ะไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งแหม บอกว่าเก็บความแค้นสะสมมาเป็นปีมีปัญหากับเพื่อนบ้านก็เลยคว้าเอามีดเนี่ยนะคะฟันคอเพื่อนบ้านแต่สุดท้ายตัวเองก็ถูกจับจนได้ค่ะ
โอ้โห
โอ้ย
คือตำรวจเขาเกลี้ยกล่อมมาได้เดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟัง
ค่ะ
ชายคนนี้ก่อเหตุแล้วหนีมาอยู่ตรงนี้
เออ
เกลี้ยกล่อมแล้วก็ไม่ยอมฟังไม่คุยด้วยคุยด้วยก็คุยไม่รู้เรื่องเนี่ยชี้หน้าตำรวจบอกมีปืนเหรอยิงเป็นหรือเปล่าแต่ยิงไม่เป็นส่งมาเดี๋ยวจะยิงให้ดูนะ
อืม ค่ะ เออ เออ เฮ้ย โอ้
นี่ตำรวจล่อหลอกด้วยกันบอกว่ามีอาวุธหรือเปล่า
ให้เปิดเสื้อดูเลย
ชายคนนี้โชว์เลยนี่ไม่มีหรอกปืนมีแต่จุดสองห้อย
อ้าว หันหลังเลยเฮ้ยอะไรล่ะจุดสองให้อะไรล่ะ
ไม่รู้ว่ากระหลังกระติกมั้ง
โอ้
นี่แล้วสุดท้ายเจอปืนไฟฟ้ายิงเข้าไป
เนี่ยก็เลยล้มตึงลงไปเลยค่ะแล้วก็เจ้าหน้าที่ทางตำรวจแล้วก็หน่วยงานต่างๆก็เลยรุดเข้าไปจับกลุ่มกันก็จับขาคนละข้างจับแขนคนละข้างแบบนี้นะคะ
อืม เออ
จับกลุ่มนายคนนี้แหละค่ะก็คือนายประเสริฐต่อวาดอายุ57ปีนะคะเขาก็มีอาการคุ้มคลั่งแหละคุณผู้ชมก็เพราะว่าอาการเนี่ยไม่ค่อยปกติเพิ่งก่อเหตุฟันคอเพื่อนบ้านมาหมาดๆเนี่ยนะคะแต่สุดท้ายถูกตำรวจสภ.ห้วยยางใช้ปืนไฟฟ้ายิงสยบจนได้สุดท้ายก็นำตัวนะคะไปสอบสวนต่อไปค่ะ
อืม ใช่ ครับ เล่าให้ฟังแบบนี้ครับนายประเสริฐก่อเหตุใช้มีดตัดอ้อยนะ ไปฟันที่บริเวณใบหน้าและลำคอของเพื่อนบ้าน
แล้วเป็นไงบ้างอ่ะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลยครับคุณชิสา
โอ้โห
ที่บริเวณหน้าบ้านเลขที่82หมู่7ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิคือพอก่อเหตุแล้วก็หลบหนีมากบดานที่บ้านพักตำรวจก็ตามมาแล้วครับแล้วก็ปิดล้อมจับกุมได้ตามภาพที่เห็นแล้วคุณชิสาฮะ
ค่ะและจากการสอบสวนนี่นะทราบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่นายประเสริฐก่อเหตุคุณผู้ชมแล้วอาวุธโอ้โหคุณดู
โอ้ เนี่ย
แต่ละอย่างอันตรายและน่ากลัวมาก
ครับ
คือนายประเสริฐบอกว่าเมื่อ10 กว่าปีก่อนนี่นะเคยทำแบบนี้กับญาติของผู้เสียชีวิตมาแล้ว
อืม อืม
แล้วก็ติดคุกไปแล้ว
ครับ
แต่ก็คาดว่าคงจะมีความแค้นอยู่ในใจสะสมมานาน
โอ้
ญาติผู้ตายเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีนะคะจนที่สุดเนี่ยนายประเสริฐก็ถูกจับแต่ก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังแค้นอยู่ก็เลยถือโอกาสครั้งนี้ก่อเหตุเลย
คือหลังพ้นโทษออกมาไงนายประเสริฐก็เกิดความแค้นสะสมใช่ไหมประจวบเหมาะกับมีเหตุทะเลาะวิวาทกับผู้ตายเลยสบโอกาสลงมือฟันหน้านายปาบูก็คือผู้เสียชีวิตอะเพื่อเป็นการระบายความแค้น
ค่ะ เออ
โอ้โหแบบนี้เนี่ยฮะก็กลับเข้าคุกไปอีกรอบฮะ
เป็นครั้งที่3แล้วนะ
โอ้
ค่ะเนี่ยแหละคุณผู้ชมที่เขาบอกเวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร
จริงๆครับ
มันใช้ได้เสมอ นะให้อภัยกันชาตินี้เถอะชาติหน้าจะได้ไม่ต้องไปก่อเวรก่อกรรมกันอีก
ถูกต้องครับ
ให้มันจบๆกันแต่ชาตินี้นะคุณชนะนะ
เนาะใช่ไหมเราสองคนเจอกันแค่ชาตินี้
ค่ะ <laughs> เรายังคงต้องกัดกันต่อไป
<laughs> เอาคุณผู้ชมครับไปดูนาทีที่พ่อหนุ่มคนนี้ขับรถกระบะพุ่งตรงไปชนกับเสาไฟฟ้าครับ โอ
โอ้โห้ คุณ
น่ากลัวมากครับ
ชนแรงมาก
จริงฮะ
ชนหน้ายับก้นลอยเลยค่ะ
โอ้จริงคุณชิสา
โอ้โห
ดูสิครับโอ้โหอัดก๊อปปี้เข้าไปเต็มๆเลยครับที่บริเวณตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าถนนแก้ววรวุฒิหน้าโรงแรมอมันตาเขตเทศบาลเมืองนครหนองคาย
ค่ะ
จู่ๆครับรถคันนี้เสียหลักแฉลบปีนฟุตบาทเข้าไปแล้วก็พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าอย่างแรงครับ
โอ้ ค่ะ
คุณเห็นไหมเสาไฟฟ้าหักเลย
อุ้ย
ส่วนรถยังไงหน้ายุบ ตอนชนก้นลอยอย่างที่คุณชิสาบอกเลย
แล้วคนขับเป็นไงล่ะคะเนี่ย
ก็รากกระแทกกับพวงมาลัยอัดก๊อปปี้ติดอยู่อย่างเงี้ยครับ
โอ้แต่ถือว่าห้องโดยสารยังแข็งแรงนะเนี่ยประตูยังเปิดได้นะ
ครับ
ตำรวจสภ.เมืองหนองคายพร้อมกับหน่วยกู้ภัยชบา191กู้ภัยประจักษ์หนองคายมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะก็พบผู้บาดเจ็บก็คือนายชาลีอำรุงอายุ39ปีค่ะเป็นชาวอุทัยธานีนะได้รับบาดเจ็บบริเวณหน้าอกเนี่ยยุบไปเลย
โอ้โห
แล้วก็มีเลือดออกที่หูด้วยคุณชนะ
เนี่ย
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองคายนะแต่สาเหตุที่ขับมาชนเสาไฟแบบนี้เพราะอะไรจะสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีหลังจากที่ผู้บาดเจ็บรักษาตัวแล้วอะค่ะ
คืออย่างนี้ครับเราก็ไปลองถามคนแถวนั้นนะครับก็ไปเจอกับเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ตรงนั้นพอดีร้านเขาอยู่ตรงไหนรู้ไหม
ค่ะ ตรงโค้ง
อยู่หลังเสาไฟฟ้า
โอ้ยถ้าไม่มีเสาไฟก็แปลว่าชนร้านเลยสิคะ
ถูกต้องครับคุณชิสาเขาบอกแบบนี้นะครับว่า นี่เป็นครั้งที่2แล้วนะที่เกิดเหตุลักษณะแบบเนี้ย
โอ้โห
เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันอาจจะเกิดจากการที่มุมมองของคนขับที่บริเวณตรงเนี้ย มันอาจจะเป็นมุมที่อันตรายเพราะว่าจุดเนี้ยมันเป็นมุมโค้งพอดี เอาละอย่างที่คุณชิสาบอกก็เคราะห์ดีแหละสำหรับทางเจ้าของร้านอาหารร้านนี้ที่เสาไฟฟ้ามันอยู่หน้าร้านพอดีก็เลยชนกับเสาไฟฟ้าไปก่อน
ค่ะ อุ้ย
ไม่งั้นแล้วก็อัดเข้าร้านเลยแหละแต่อย่างนี้ผมว่ามันก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะเพราะว่าจากการขับของเขาเนี่ยจะหลับในหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะอยู่ๆขับตรงมาแล้วออกซ้ายชนเสาไฟฟ้าเฉยเลย
ค่ะ ตรงดิ่งมาเลย เบี่ยงไปเลยก็ให้คาดเดาก็น่าจะเรื่องของหลับในแต่จะสาเหตุอะไรก็รอรักษาตัวก่อนแล้วค่อยสืบสวนสอบสวนกันต่อไปอีกทีแต่นำมาให้ดูกันก็คือเตือนภัยนั่นแหละจะขับรถขับราไปไหนเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้พร้อมด้วย
ครับ จริงๆ
นะไปดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับ รถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถเก๋งที่จอดอยู่ริมถนนเกษตรนวมินทร์
เฮ้ย
แถวนั้นมีร้านอาหารเยอะ
ครับ
คนไปนั่งกินข้าวกันแต่ตกใจสิคะมีรถคันหนึ่งพุ่งชนมาเก็บกวาดรถที่จอดอยู่ไปหมดเลยค่ะ
อุ้ยชนแล้วไปเลยอ่ะ
ไปเลยค่ะแล้วคนที่นั่งอยู่แถวนั้นลุกขึ้นมามองตามแทบไม่ทัน
เอาก็ถ้าเดานะ ก็น่าจะเป็นเจ้าของรถแหละ
ก็ด้วยล่ะค่ะแล้วรถเก๋งคันนี้ค่ะมายังไงคะชนมอเตอร์ไซค์2คันชนเก๋งต่อแล้วไปเลยอะค่ะ
คือถ้าดูอีกสักทีหนึ่งนะคุณผู้ชมจะเห็นว่ารถเก๋งคันนี้เขาเปิดไฟเลี้ยว ลักษณะเหมือนว่ากำลังจะจอดดูนะเขาเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะแล้วมาเหมือนก็ไม่เร็วเท่าไหร่อ่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
แต่พอเหมือนกับว่าเอาไม่อยู่เหรอ
เฮ้ยยังไงอ่ะ
กวาดไปปั๊บแล้วก็ขับต่อเลย
จะว่าเบรกแตกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ามันสร้างความตกใจให้คนที่นั่นแล้วจุดนั้นนะคะก็คือหน้าร้านอาหารตำระเบ้อ
อืม
อยู่เกษตรนวมินทร์นะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือประมาณ
เออ
4:00 เช้ามืดแล้ว
อืม
ทานอาหารกันแต่เช้าดีเหมือนกันเนาะ
โอ้โฮแต่
ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบคือเมาแล้วยังไม่กลับหรือยังไง
มันไม่ได้ทานแต่เช้า <laughs> ดูลักษณะเขาน่าจะ
ฮะ
น่าจะข้ามคืนกลับเช้าแน่ๆแต่อย่างงี้
ออกข้ามคืน ไม่ได้ไปทานแต่เช้า
แต่ไอ้เรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็น <chuckles> ประเด็นมันอยู่ที่รถคันนี้อยู่ๆมาชนแล้วมันก็ไปเลยอะคุณชิสา
ค่ะ ก็นั่นสิคุณขาซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางตำรวจก็เร่งติดตามตัวคนขับรถคันนี้อยู่นะไม่รู้เป็นใครอยู่ไหนมาจากไหนแหละแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นคนขับ
ครับ คือ อืม
ถ้าบริสุทธิ์ใจ
นะ
คุณมาให้ข้อมูลกับคุณตำรวจหน่อย
ถูกต้องที่สุด
มาขอโทษขอโพยอะไรก็ว่ากันไปจะได้รู้มันเกิดจากอะไร
เพราะไม่งั้นเจอข้อหาอีกหนึ่งข้อหาที่มันหนักอยู่เหมือนกันก็คือชนแล้วหนี
นั่นไงแล้วก็จะหนักกว่าเดิมยังไงขอบคุณ TikTok คุณตังเตรียมเจ๋งด้วยนะคะถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ
ครับ ไปดูอีกหนึ่งอุบัติเหตุคุณผู้ชมครับกับการขับขี่รถออกจากซอยบางครั้งบางคราต้องระวังนะฮะไม่งั้นอาจเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ โอ้โฮชนกระเด็นนะครับ
อุ้ยตกใจนะแบบเนี้ย
อ่ะมีรถเก๋งคันนั้นแหละที่กำลังจะออกมาถูกไหม
ค่ะ
ออกมาจากซอยอ่ะ
แล้วเก๋งคันนี้เขาชะลอให้แล้ว
ช่วงเนี้ยรถมันติดอ่ะแต่มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งก็แซงขวามาเห็นไหมล่ะโอ้แล้วมาเร็วด้วยนะโอ้โฮชนไปแบบเต็มๆเป็นอุบัติเหตุที่แบบว่าผมเชื่อว่าไม่ได้ตั้งใจกันทั้งคู่
โอ้โห คุณ ใช
แต่ด้วยค่วามที่ว่ามันก็ต้องยอมรับนะว่ามันเป็นมุมที่มองไม่เห็น
แล้วมันก็เป็นอุบัติเหตุ
แล้วผมเชื่อว่ามองไม่เห็นทั้งคู่อ่ะ ใช่ไหมไม่ว่าทั้งมอไซค์แล้วก็รถอ่ะ
แต่รถยนต์เขาก็พยายามที่จะแบบออกมาช้าแล้วเนี่ยพอชนปุ๊บเขาลงไปช่วยไปดูนะ
ค่อยๆออกมาแล้วนะ เนี่ยฮะ เอาละจะผิดจะถูกยังไงก็ไม่ขอฟันธงตรงนี้ให้ภาพมันฟ้องมันอธิบายไปแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทางกฎหมายเขาจัดการต่อนะครับ
ค่ะ แล้วเราในฐานะคนใช้รถใช้ถนนก็คือต้องเตือนตัวเอง
อืม
ถ้าเห็นว่ารถเขาชะลออยู่ก็ชะลอด้วยเพราะบางทีข้างหน้าเขาอาจจะมีรถสวนรถแทรกมาแบบนี้
ครับ
นะมาอีกหนึ่งเรื่องตามกันต่อก็คือเรื่องของคดีคุณแตงโมนั่นแหละมีข้อมูลใหม่ๆทุกวัน
อืม โอ้วันนี้เห็นบอกว่ามีตัวละครใหม่ๆตัวละครสำคัญด้วย
โอ้โหอีกเยอะเลยแล้วก็มีคนออกมาพูดด้วยอย่างเช่นนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะเมื่อวานเนี่ยได้ไลฟ์ผ่าน
ครับ
Facebook โคนันเมืองไทย
อืม
คือทำเอาเรื่องนี้หลายคนต้องแบบกางหูขึ้นมาเฮ้ยอะไรยังไงเพราะว่า1
เออ
ใน 5 คนที่อยู่บนเรือนี้ได้ออกมาสารภาพความจริงหมดเลยค่ะ เนี่ยต้องฟังข้อมูลจากนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ
ก็ต้องไปลงโทษตามกฎหมาย ใครไม่เกี่ยว
ครับ
แต่ไปให้การเท็จ
คือคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าคดีนี้มีคนรับสารภาพแล้วหนึ่ง
ก็ต้องโดนดำเนินคดีในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน
คือสารภาพแบบหมดเปลือกหมดไส้หมดพุงเลยคุณชนะ
ใครทำให้น้องแตงโม ต้องรับผิดชอบ
อืม
เพราะอะไรล่ะเพราะว่าถูกสอบสวนอย่างยาวนานละเอียดยิบ 4
ตกโดยอุบัติเหตุ นะครับ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
โอ้โห4
ชั่วโมงอะค่ะ
หรือเป็นเพราะความ
ชั่วโมง
พอพูดคุยให้ข้อมูลกับตำรวจ4ชั่วโมงตำรวจก็เลย
ก็ต้องรับผิดชอบ ขึ้น ทุกอย่าง
กลับ ไปที่จุดที่แตงโมตกเรืออีกทีหนึ่ง
อืม
เพื่อไปดำน้ำหาขวดไวน์หาแก้วไวน์หรือว่าหาหลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลที่เขาให้มา
แล้วก็เจอด้วยนะ
เจอจริงๆค่ะหลายอย่างเลยคุณผู้ชมเป็นถุงหิ้วขึ้นมาเนี่ยนะคะ
อืม
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ตอนนี้หลายคนก็ติดตามอยู่ว่าเอ๊ะมันจะไปสืบค้นจนหาความจริงได้หรือไม่ยังไง
นี่ ถุง นี้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับอ่ะแต่ว่าทางนายอัจฉริยะก็บอกอีกว่ายังมีอีกหนึ่งคนนะที่ไม่เคยสารภาพและไม่เคยให้การอะไรเลยกับทางเจ้าหน้าที่ดังนั้นเนี่ยตำรวจก็จะต้องเร่งมือทำงานกันต่อไปอันนั้นคือสิ่งที่นายอัจฉริยะเป็นคนพูดเองนะ
เขาตั้งประเด็นเอาไว้นะคะแล้วก็บอกข้อมูลแบบนั้นคือยังมีการตั้งคณะสืบสวนสอบสวนนะแล้วก็มีการใช้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์มารองรับให้การสารภาพของผู้ต้องหาคนหนึ่งที่พูดหมด หลังสอบสวนเป็นเวลา4ชั่วโมงคือให้เล่าทุกขั้นตอนแบบละเอียดเลย
ครับ
ซึ่งทางตำรวจเองก็ต้องไปพิสูจน์ว่ามันเป็นไปได้ไหมมันจริงหรือเปล่าจากข้อมูลที่ให้มาเชื่อว่าภายในวันสองวันนี้แหละทุกคนจะได้ความคืบหน้าเรื่องนี้มากขึ้นนะคะ
อ่ะ
น้องแตงโมเนี่ยจะต้องได้รับความเป็นธรรมใครผิดก็ต้องเอาไปลงโทษตามกฎหมายใครไม่เกี่ยวแต่ไปให้การเท็จก็ต้องโดนดำเนินคดีในข้อหาให้การเท็จต่อเจ้าพนักงานนะครับใครทำให้น้องแตงโมตกก็ต้องรับผิดชอบนะครับตกโดยอุบัติเหตุนะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือเป็นเพราะความประมาทก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่าง นะครับไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายคดีนี้ต่อให้มีเงินพันล้านต่อให้เป็นลูกนายพลตำรวจต่อให้พ่อเป็นผบ.ตร.นะครับ ผมก็ไม่ยอม
คดีนี้ตามกันต่อนะครับกับทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีครับ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดๆได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คู่กัดสะบัดข่าว กลับมาในเบรกนี้มาดูเรื่องของการตำกันบ้างดีกว่า
ตำอะไรล่ะคะคุณ
ตำครกนี่แหละตำระดับตำนานเขาจะโชว์ให้ดู
อ๋อ เออ
ว่าสมัยสาวๆกับตอนที่อายุเยอะแล้วตำไม่เหมือนกันหรอกนะ
ยังไงล่ะคะ
ตอนเป็นสาวๆเจอผู้ชายเดินผ่านมาตำยังไงนะ แล้วพ่อกับแม่ใช้ตำยังไง
เห็นไง
โอ้ยมันต่างกันเนาะ
เจอผู้ชายมาปัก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 เลย
โอ้แรงเยอะแรงมาเลยทันที
แล้วถ้าคุณพ่อคุณแม่สั่งให้ตำล่ะเฮ้ยไม่เฉยทำแบบไร้อารมณ์
โอ้มันต่างกันอย่างเห็นได้ชัด
ไม่เหมือนกัน
อ๋อมิน่าล่ะแบบว่าได้ยินมาบอกว่าต้องตำเวลาตำส้มตำตำน้ำพริกเนี่ยต้องโขลกให้เร็วให้แรงให้ถี่เข้าไว้
ใช่
นะถึงจะเป็นแม่ศรีเรือน
เนี่ยที่เห็นอยู่เนี่ยนี่คือที่มาของคำว่า
คำว่า
ตำนานที่แท้จริง
โอ้โหหลายสิบปีเลยล่ะคุณยายอ่ะไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย
คุณยายได้เผยเคล็ดลับให้เราทราบแล้วเอาไปปรับใช้เอาแล้วกันนะ
ปรับใช้ยังไง
ปรับใช้ว่าจะต้องตามแบบไหนถูกกาลเทศะ
โอเคเอาละครับคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวเรื่องของคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมติดตามกันได้นะครับทุกช่วงข่าวของทางไทยรัฐทีวีโดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวเย็นวันนี้เดี๋ยวมีเรื่องราวให้ได้ติดตามกันด้วย
มีคืบหน้าแหละตั้งแต่เช้ากลางวันเย็นมีอัปเดตตลอดมีความคืบหน้าเรื่องนี้แล้วก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ยังคลุมเครืออยู่เดี๋ยวรอความชัดเจนในแต่ละช่วงข่าวของเรานะคะส่วนคู่กัดสะบัดข่าวของเราก็เจอกันได้แบบนี้ทุกวันนะคะจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือบ่าย 3:30 นส่วนเสาร์อาทิตย์เจอกัน 4 โมงเย็นนะคะ
วันนี้นะครับจะลากันไปด้วยความน่ารักของเจ้าสุนัขสองตัวนี้มันรักกันยังก็คน
โอ้ดูท่าทางแบบ
ไม่รู้ไปดูใครมา
โอ้ย
เดี๋ยวดูลีลาการ
แสดงความรัก
เฮ้ยเอาไปดูที่มันทำยังไง
เฮ้ย ค่ะแล้วกลับมาพบกับเราพรุ่งนี้ได้ใหม่วันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ